สวัสดีครับนักเรียนครับ นะครับ นักเรียน นะครับต้องทำแบบฝึกหัดภาษาอังกฤษนะครับ ในหน้าสามถึงแปด นะครับทำตามคลิปที่ครู ได้บันทึกไว้นี้นะครับ โดยเนื้อหาสาระหรือแบบฝึกหัดนี้นะครับ ได้ข้อมูลจากของอจทนะครับ เป็นหนังสือภาษาอังกฤษ Extra and Friend นะครับ ซึ่งครูได้นำมาเสนอเป็น PowerPoint เพื่อให้นักเรียนได้ ทำไปพร้อมๆกันนะครับ ทำไปพร้อมๆกันหน้าสามนะครับ เริ่มหรือยังล่ะครับพร้อมหรือยังนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วลุย ไปแล้วนะครับ หน้าที่สามนะครับ หน้าที่สามนี้ นะครับ มีคำสั่งบอกว่า read and complete นะครับ read and complete ก็คืออ่านนะครับอ่าน อ่าน นะ และก็ทำให้เสร็จสิ้นนะครับหรือให้ทำให้สมบูรณ์ นะในหน้านี้นะครับเป็นการนำคำศัพท์นะครับ คำศัพท์ทั้งหมดนี้นะครับ หรือว่า word คำศัพท์ภาษาอังกฤษ มาลงมาเขียนกรอกลงในแต่ละหมู่แต่ละหมู่นะครับ หรือในแต่ละกลุ่มนะครับ อย่าง my family my thing my clothes my family จะต้องนำคำศัพท์ส่วนใดที่เกี่ยวข้องกับ my family นะครับ ยกตัวอย่างเช่น brother นะครับเอามาเขียนลงตรงนี้นะครับ my thing สิ่งของเช่น camera นะครับสิ่งของนะครับ my clothes เช่น อะไรครับ glove อย่างนี้ถุงเท้าเหล่านี้เป็นต้นนะครับ ซึ่งเรา จะต้องนำคำศัพท์เหล่านี้เขียนลงในนี้นะครับ หวังว่านักเรียนคงจะ เข้าใจนะครับเข้าใจวิธีการนะครับ ลำดับต่อไปหน้าต่อไปนะครับ นะครับอันนี้เฉลยเลยนะครับ เฉลยไปพร้อมเลย อ่า เอายังคงเป็นหน้านี้อยู่นะครับหน้าสาม ยังกลุ่มนี้ยังไม่จบนะครับ my my house แล้วก็ thing can thing I can do อ่าสิ่งที่ฉันทำได้นะครับทำอะไรได้บ้างนักเรียนทำอะไรได้บ้าง my house มีอะไรบ้างอยู่ในบ้านบ้านของเราเนี่ย โดยดูดูคำศัพท์นะครับคำศัพท์ที่ผ่านมานะครับ ต่อไปหน้าต่อไปครับหน้าที่สี่ นะครับหน้าที่สี่ทำอะไร นะครับ ดูนะครับความหมายตรงนี้นะครับ face face แปลว่าอะไรครับใบ หน้านะครับ ใบหน้า ใบหน้านี้นะครับ ทั้งหมดเนี้ยทั้งใบหน้าทั้งศีรษะทั้งหมดนี้นะครับ โดยเขานะครับ ในหนังสือเขาระบุให้เรา กรอกนะครับคำศัพท์ที่เกี่ยวข้องกับส่วนต่างๆของใบหน้านะครับ อย่างข้อหนึ่ง นะครับข้อหนึ่ง ขอชี้ไปที่หูสองข้างนะครับคำศัพท์ตัวนี้ภาษาอังกฤษจะว่าอะไรครับข้อหนึ่งนะครับ และข้อสอง นะฮะข้อสองนี้ ชี้ไปที่จมูกนะครับชี้ไปที่จมูกภาษาอังกฤษว่าอะไรจมูกนะครับ ข้อสามชี้ไปที่ปากนะครับที่ปากนะครับ อาจจะ ปากกับริมฝีปากนะครับแต่ในในในเรื่องนี้คงจะหมายถึงปากนะครับ ข้อสี่ชี้ไปที่ผมนะครับ ผมนะ ข้อห้าชี้ไปที่ตา ข้อหก ชี้ไปที่ฟันนะครับฟัน เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องนำคำศัพท์หรือไปหามานะครับ นักเรียนที่นักเรียนรู้ แล้วก็ไปหามานะครับ อย่าเพิ่งดูเฉลยนะครับอย่าเพิ่งดูเฉลยทำไปก่อนนะครับ ทำไปก่อนแล้วก็ ว่าพอเฉลยปุ๊บ นักเรียนทำถูกหรือเปล่านะครับถ้าถูกนะครับ ให้นักเรียน ขีดถูกไปด้วยนะครับขีดถูกไปด้วยนะครับ ส่วนข้อสองใหญ่นะครับ look read and match นะครับ ดูแล้วก็อ่านจับคู่ให้ถูกต้องนะครับจับคู่ให้ถูกต้องนะครับ คู่ของภาพแต่ในภาพเขาระบุเป็น ตัวอักษรนะครับ A B C D E นะครับตัวพิมพ์เล็ก โดยเรานำ A B C D E นะครับมาเติมลงในช่องว่างของแต่ละข้อนะครับ ของแต่ละข้ออย่างข้อหนึ่ง he has got big hands นะครับเขามีมือใหญ่ มีมือใหญ่ก็เขาเติมข้อ C เป็นตัวอย่างนะครับ ข้อสอง they have got long hair นะครับมีผมยาวนะครับ hair ผม long แปลว่ายาวนะครับนะ ข้อสาม he has got big ears ear คืออะไรครับ ear หมายถึงอะไรนักเรียนคงจะรู้นะครับข้อสี่ she has got a small nose นะครับ small แปลว่าเล็กนะครับ nose แปลว่าจมูกนะครับ ข้อห้า it has got a big mouth mouth แปลว่าอะไรครับ mouth เพราะฉะนั้นคำศัพท์นี้ นักเรียนสามารถเอาไปเติมลงในข้อหนึ่งข้อหนึ่งข้างบนใหญ่ข้อหนึ่งนี้ครับได้เลยถ้าถ้ารู้จักคำนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูความหมายนะครับ has got กับ have got แปลว่าอะไรนะครับทั้งสองอย่างนี้มันแปลได้หลายอย่างนะครับแปลว่ามีในในในประโยคอย่างนี้แปลว่ามีนะครับ นะครับ แปลว่ามีบางอย่างก็แปลว่าได้รับ นะครับบางประโยคก็แปลว่าได้รับหรือได้รับแล้วนะครับได้รับ อาจจะเขียนยากหน่อยนะครับเปลี่ยนใช้เมาส์เขียนนะครับ เพราะฉะนั้น นักเรียนก็มีหน้าที่ นะครับจับ คู่ให้ถูกต้องนะครับเติมเติมลงไปนะครับ นะฮะอ่าเฉลยนะครับข้อหนึ่งข้างบนเฉลย ถูกหรือเปล่าครับเฉลย นะฮะ แล้วก็ ดูนะครับ หน้าต่อไป หน้าต่อไปนี้นะครับหน้าที่ น่าจะเป็นหน้าที่สี่หรือเปล่าที่สี่ที่ห้านะครับ นะครับ Look read and write นะครับลองดูแล้วก็อ่านแล้วก็เขียนนะครับอ่านเขียนนะครับ อ่านเขียนเขียนอะไรครับเขียนเป็นประโยคโดยใช้ นะครับ โดยใช้ has got นะครับ has got หรือ have นะครับ have got นะ เช่นตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ ตัวอย่างข้อหนึ่ง อันนี้ dog นะครับ dog และเขาให้ชื่อคนมานะครับคือ Mark Mark มีอะไรครับ Mark ก็ต้องมีหมาใช่ไหมหนึ่งตัวหมาหนึ่งตัว นะครับเขาเลยใช้คำว่า Mark has got a dog Mark has got a dog นะครับ Mark has got a dog นี่คือหมาหนึ่งตัวนะครับใช้ has นะครับ ถ้าเป็นพหูพจน์ต้องใช้คำว่า have นะครับ ต่อไปก็สอง Fred and Tina Fred and Tina นี้มีอะไรเนี่ยเรียกว่าลูกบอลนะครับลูกบอลหนึ่งลูก ลูกบอลเพราะนั้นใช้คำว่าอะไรครับคนสองคนเนี่ย ใช้คำอะไรครับเนี่ย ห้ามใช้ has นะครับใช้ have นะคนสองคนนะครับ ต่อไปข้อสามอันนี้ก็เรียกว่า doll ตุ๊กตานะครับคำศัพท์เราต้องได้คำศัพท์นะครับ Lucy นะครับ Lucy อะไรครับ a doll นะครับ ข้อสี่ อันนี้คืออะไรเนี่ยว่าวใช่ไหมเนี่ย นะครับ Harry Harry มีว่าวหนึ่งหนึ่งตัวหนึ่งคัน เรียกว่าอะไรสรรพนาม คำนามนะครับแทนแทนคำว่าว่าวเนี่ย ต่อไปข้อห้า Janet and Bill มีแมวหนึ่งตัว นะครับข้อหกฉันมีกีตาร์ หนึ่งตัวนะครับ อันนี้ ให้ใช้คำว่า has got กับ have got นะครับ have ส่วนส่วน I นี้ถึงแม้ว่าเป็นเอกพจน์ให้ใช้คำว่า have นะครับห้ามใช้ has นะครับ อ่า เข้าใจไหมครับถ้าเข้าใจแล้วก็ เฉลย นะครับนี่ ตัวนี้ใช้คำว่า have got นะครับเพราะเป็นพหูพจน์ นะครับอันนี้บอล นะลูกบอล ลูซี่ ใช้ has got นะครับ a doll ตุ๊กตานะครับ Harry has got kite ว่าวนะครับว่าว kite ว่าว Janet and Bill have got a cat นี่ใช้คำว่า have นะครับ และฉันมีกีตาร์นะครับ ใช้คำว่า have นะครับ ต่อไปครับ ดูแล้วก็ตอบคำถามนะครับ อันนี้เป็นประโยคปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธ ที่ ใช้ have got กับ has got นะครับ have got have got กับ has got เมื่อทำให้เป็นปฏิเสธนะครับ ปฏิเสธย่อ ก็ใช้คำว่าย่อ อย่างนี้นะครับ ตัวอย่างปฏิเสธย่อนะครับ ย่อ hasn't ก็คือมาจากคำว่า has บวก not บวก got นะครับ คือมาจากคำว่า has บวก not นะครับ ข้อหนึ่งนะครับ ดูตัวนี้นะครับเขาเรียกตัวอะไรครับเนี่ย อ่า I ขอโทษนะครับ I นี้ไม่เป็นข้อนะครับ นะเป็นข้อหนึ่ง has he got hair นะครับ has he got hair เขามีผม ตอบปฏิเสธว่าไง เขามีผมหรือเปล่านะครับ เป็นคำถามนะครับ เป็นประโยคคำถาม เขามีผมหรือเปล่า เมื่อคำตอบว่า no no he hasn't he hasn't เขาไม่มี he hasn't got any hair เขาไม่มีผมเลย นะครับ เขาไม่มีผมเลย นะ เป็นคำนามที่นับไม่ได้ นะครับ ใช้ any เวลาปฏิเสธนะครับ ใช้ any นะครับ ข้อสอง เขามีฟันหรือเปล่านี่ฟันเนี่ยเขามีฟันหรือเปล่าคำตอบว่าเขาไม่มีฟัน แต่ตอบว่าไงครับ ลักษณะเขียนเหมือนนี้แหละเหมือนตัวอย่างเนี่ยเขียนเหมือนข้อหนึ่งเลยลักษณะเหมือนกันแต่คำศัพท์คนละอย่างพูดอันนี้ถึงฟันพูดถึงฟันนะครับ ข้อสาม นะครับ ข้อสาม เขามีตาหรือเปล่า ตาเขามีไหมบอกว่าไม่มีตาก็ว่าอะไร ไม่ no no ใช่นะครับ ไม่มีตา นะฮะปฏิเสธเหมือนกัน อันนี้หูเขามีหูหรือเปล่า พูดถึงหูนะครับ หู เขามีหูหรือเปล่า ก็ตอบว่าไม่มีหูก็เขียนเหมือนกันนะครับ เขียนลักษณะเหมือนกับตัวอย่างนะครับ เขียนลักษณะเหมือนกับตัวอย่างนะ แต่ในประโยคนี้ มีคำนี้คำเดียวนะครับ ไม่ อันนี้ไม่มีนะครับ have got นี่ไม่มีไม่ได้ใช้นะครับในหน้านี้นะครับ อ่ามาดูตัวอย่างนะครับมาดูเฉลย อ่า นี่ครับ นี่เห็นไหมครับ ข้อสาม นะครับ ข้อสี่อ่าแล้วต่อไปหน้าที่ห้า หน้าที่ห้านะครับ หน้านี้นะครับ ข้อที่ห้านะครับข้อข้อข้อที่ห้านะครับ Look and write the word นะครับ เขียนคำศัพท์ลงในของหมวดหมู่ร่างกายนะครับ หมวดหมู่ร่างกายนี้ก็คือพูดง่ายๆคือว่า body นะครับ my body คือร่างกายของเรา นะครับ ร่างกายของเราเริ่มตั้งแต่ข้อหนึ่งมาข้อหนึ่งเนี่ย คืออะไรครับ ตรงนี้เขาเรียกอะไร นะครับ ภาษาอังกฤษว่าอะไรครับ ผม ข้อสองคอชี้ไปที่คอ คอภาษาอังกฤษว่าอะไร ข้อสาม แขน ภาษาอังกฤษว่าอะไรสี่ มือ ภาษาอังกฤษว่าอะไรห้านิ้วมือ นะครับ ข้อหกขา ข้อเจ็ดเท้า ข้อแปด เอ่อข้อ นะครับ ข้อแปดนิ้วเท้านะครับ มาดูที่ครับ นักเรียนดูนะครับ ถูกไหม ถูกหรือเปล่า นะครับ ถูกหรือเปล่า ถูกหรือเปล่า นะครับ ต่อไปหน้าต่อไปครับ ส่วนหน้านี้นะครับ ข้อนี้ ให้นักเรียนระบายสี ตามภาพนี้นะครับ ภาพนี้ระบายยังไงครับ อ่านเรื่องนี้ อ่านเรื่องนี้นะครับ This is Spikey. Spikey has got a pink face and brown hair นะครับ หน้าสีอะไรเอ่ยนี่ pink อ่ะ แล้วก็สีอะไรครับ brown brown สีอะไร ผมสีอะไร He has got นะครับ a red nose จมูกสีอะไร และก็ yellow eye ตาสีอะไร Spiky got a green a green black body นะครับ ร่างกายสีอะไรครับ green กับ black ต่อไป He has got two blue two blue arm แขนสีอะไรครับ two แขนสีอะไรสองข้าง แล้วก็มือสีอะไรครับ two red hands. He has got red leg ขาสีอะไร and yellow feet แล้วก็เท้าสีอะไร นะครับ ให้นักเรียนระบายให้มันถูกต้องตามสีที่เขาระบุไว้ในเรื่องนี้นะครับ หวังว่าคงระบายสีให้ถูกต้องนะครับ เป็นห่วงว่านักเรียนจะเอาสีกลับบ้านหรือเปล่า หาพยายามหาให้ได้นะครับสีนะครับ ต่อไปนะครับ อันนี้เป็นพูดถึงการเขียนคำพหูพจน์นะครับพหูพจน์ plural นะครับ plural plurals พหูพจน์คืออะไรครับพหูพจน์พหูพจน์คือนะครับสองสิ่งหรือสองอย่างขึ้นไปสองสิ่งนะครับสองสิ่งสองคนก็ได้ครับขึ้นไปสองสิ่งขึ้นไปนะครับหรือจะเรียกว่าสองคนขึ้นไปก็ได้สองคนสองอย่างนะครับเรียกว่าเป็นพหูพจน์ ในสูตรการทำพหูพจน์นะครับถ้าเป็นคำนามทั่วไปเติม s ลงง่ายๆเลยครับนะครับเติม s es นะครับหรือ hs นะครับแต่บางในกรณีนะครับคำนามจะแปลงร่างนะครับจะไม่เหมือนเดิมบางตัวจะไม่ได้เติม s นะครับแต่เติมจำนวนลงข้างหน้าด้านหน้านะครับเช่นข้อหนึ่งนะครับ one fish ปลาหนึ่งตัวนะครับเมื่อทำให้เป็นพหูพจน์ก็เติมแค่สองลง two fish สองตัวไม่มีเติม s หรือเติม es ลงข้างท้ายนะครับต่อไปข้อสอง one mouse หนูหนึ่งตัวเวลาหนึ่งตัวทำนี้หนึ่งตัวนะครับถ้าสองตัวนะครับเมาส์เนี่ยเมาส์ตัวนี้จะเปลี่ยนเปลี่ยนตัวของมันนะครับจะไม่เติม s นะครับเติม s ไม่ได้นะครับมันมียกเว้นนะครับยกเว้นบางตัวที่ไม่สามารถเติม s ได้แต่มันจะเปลี่ยนร่างของมันเองในตัวนะครับข้อสาม one foot เท้าหนึ่งเท้าถ้าเท้าสองเท้านะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเหมือนกันครับจะเปลี่ยนเป็นอะไรเท้านะครับข้อสี่ one man คนหนึ่งคนถ้าคนสองคนนะครับไม่ใช่ two man นะครับเปลี่ยนครับร่างตัวนี้ก็เปลี่ยนนะครับผู้ชายข้อห้า one tooth ฟันหนึ่งซี่ถ้าฟันสองซี่ไม่ใช่ two tooth นะครับมันก็เปลี่ยนตัวของมันอีกเหมือนกันครับตัวนี้ข้อหก one woman คนผู้หญิงหนึ่งคนพอผู้หญิงสองคนก็ two woman หรือ woman นี่ไม่ใช่นะครับไม่ใช่ woman เหมือนเดิมนะก็จะเปลี่ยนตัวของมันนะครับข้อเจ็ด one child เด็กหนึ่งคนแล้วก็เด็กสองคนแหละครับเนี่ยเด็กสองคนข้อแปด one sheep นะครับแกะหนึ่งตัวถ้าสองตัวทำยังไงอ้าวมาดูเฉลยนะครับนี่ให้เปลี่ยนตัวครับ mice ไม่ใช่ไมโครโฟนนะครับ mice นะครับหนูนะครับ นะครับ จากฟุตก็เป็น feet นะครับ เท้านะครับจำนวนมาก จาก man ก็จะเป็น men นะผู้ชายหนึ่งคน แล้วก็จากสองคนก็จะเป็น men นะครับ ฟันนะครับจากหนึ่งซี่จาก tooth ก็จะเป็น teeth นะครับ ผู้หญิงหนึ่งคนจาก woman ก็จะเป็นวินะครับ women นะครับก็จะเป็น women เด็กหนึ่งคน child ก็จะเป็น children นะครับ children เด็กหลายคน แกะหนึ่งตัว sheep ก็จะเป็น sheep เหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเติมนี่ข้างหน้านะครับแต่ว่าคงจะไม่ยากนะครับ เข้าใจนะครับ ต่อไปหน้าต่อไป หน้านี้นะครับเราบอกให้ดูจุดที่มันแตกต่างกันนะครับ จุดที่มันแตกต่างกันของภาพ A แล้วก็ภาพ B ภาพ A และภาพ B แล้วจะที่แตกต่างกันแล้วนะครับอ่าเมื่อแตกต่างกันแล้วก็ให้เขียนเป็นประโยคนะครับ โดยใช้คำว่า there are there is นะครับ there are นะครับ there are there is there are ใช้กับพหูพจน์นะครับพหูพจน์คือสองอย่างขึ้นไป ส่วน there is ใช้กับเอกพจน์ตั้งแต่หนึ่งอย่างขึ้นไป ตัวอย่างข้อหนึ่งนะครับ sheep นะครับ ก็คือแกะ เอาว่า in picture A ในภาพ A นี้นะครับ ในภาพ A นะครับ there are two sheep มีแกะสองตัวนะครับ มีแกะสองตัว เติม two เข้าไปนะครับ two sheep แกะสองตัวนะมี there are there are นี้เขาใช้พหูพจน์ in picture B in picture B ตัวนี้นะครับ มีอะไรครับ มีแกะหนึ่งตัวนะครับต่อไปข้อสองนะครับ fish เขาขึ้นมา fish ใน in picture A เนี่ยมีปลากี่ตัวนะครับ ถ้ามีหนึ่งตัวใช้นี้นะครับ there is นะครับ ไม่ใช่ว่าเขียนเหมือนข้างบนทุกอันทุกอันทุกอันนะครับ ต้องดูว่าแต่ละภาพมันมีกี่ตัวมันเป็นเอกพจน์หรือพหูพจน์นะครับ แล้วก็ภาพ B มีปลากี่ตัวนะครับ ส่วนต่อไปข้อสามเมาส์หนู มีหนูภาพ A มีหนูกี่ตัวนะครับ เมาส์ไม่ใช่เขียนอย่างนี้นะครับ ถ้ามันมีหลายตัวนะครับ เมาส์เนี่ยแต่ถ้าตัวเดียวเขียนอย่างนี้นะครับ แต่ถ้ามีสองตัวขึ้นไปเหมือนกับหน้าที่ผ่านมานะครับ ข้อสี่ dog ภาพ A มีหมากี่ตัว แล้วก็ภาพ B มีหมากี่ตัวนะครับ ต่อไปก็ห้า man ภาพ A มีผู้ชายกี่คน แล้วก็ภาพ B มีผู้ชายกี่คนนะครับนะครับ ไม่ใช่ถ้าเป็นพหูพจน์ต้องเปลี่ยนนะครับ ต้องเปลี่ยนตัวเองของมันนะครับ เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นลักษณะพิเศษของมันนะครับ ต่อไปข้อหก child เด็กภาพที่หนึ่งมีเด็กกี่คน แล้วภาพที่สองมีเด็กกี่คน นะครับ ต้องใช้ there are there is นะครับ ถ้าเป็นพหูพจน์ใช้ there are ถ้าเป็นเอกพจน์ใช้ there is นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืม นะครับ แล้ว ถ้าเป็นพหูพจน์อย่างเนี้ย mouse ก็เปลี่ยนเป็น mice นะครับ man ก็จะเป็น men child ก็จะเป็น children นะครับ อย่าลืมนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตัวของมันด้วยนะครับ ต่อไปครับ ส่วนหน้านี้นะครับ ก็คือเฉลยไว้เลยนะครับ หน้านี้ นะครับ บอกว่าเขาบอกว่าให้ไปที่หนังสือเรียนนักเรียนหน้าแปดถึงเก้าหนังสือเรียนนักเรียนนะครับ หน้าแปดหน้าเก้า นะครับ แล้วก็อ่านคู่ด้วยจับคู่นะครับ ข้อหนึ่งอย่างเนี้ย ออสการ์ look he hasn't got any hair ของออสการ์เนี่ย นะ มองลักษณะเขาเนี่ยเขา ไม่มีผมเลย นะครับ ไม่มีผม he hasn't got any hair ไม่มีผม จริงหรือไม่มีผมนะครับ ดูนะครับนี่ไม่มีผม ข้อสอง oh no he's got hair on his arm and leg นะครับก็บอกว่า เขามีอะไรบ้าง มีแขน มีขา นะครับ มีแขน มีขา นะครับ ข้อสามอ่านว่าไงครับ Now he's got hair on his face and body นะครับ มีหน้า มีร่างกายนะครับ ดูหน้าตาร่างกายของเขาเนี่ย นะเป็นยังไง นะครับ ข้อสี่ he has got hair but it's red เขามีผมแต่ว่ามันสีแดงอย่างนี้นะครับเขาก็โยงให้นักเรียนโยงตามนี้นะครับ โยงตามนี้เลยต่อไปนะครับ ข้อสิบ read and choose the correct picture ว่า อ่านแล้วก็เลือก จัดภาพให้ถูกต้องนะครับ want อ่า want สิ่งที่ต้องการอะไรอย่างนี้นะครับ The alien has got a blue nose จะบอกว่าเอเลี่ยนเนี่ยมีจมูกสีน้ำเงินหรือสีฟ้านะครับ He hasn't got any hair ไม่มีผม on his head and face นะครับ ไม่มีผมบนหัวและหน้าเลยนะครับ แล้วก็ว่า he got hair on his arm and leg นะครับ เขาก็จะมีผม นะครับ หรือพูดง่ายๆว่ามีขน มีขนที่ขาและแขน มีขนที่ขาและแขน ส่วนข้อไหนนะครับ แล้วก็ แล้วก็มาร์คหรือขีดถูกให้ถูกต้องตามข้อนั้นนะครับ ตามภาพตามเรื่องราวนะครับ โทษทีนะครับ ตามเรื่องราวที่เขาได้ บรรยายไว้ในเรื่องนี้นะครับ ก็ เป็นว่านะครับคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ จบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็เอาไว้ คลิปต่อไปนะครับ